ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นนางฟ้า ฝันเห็นเทพธิดาที่มีปีก ฝันเห็นนางฟ้าหรือเทพธิดาที่มีปีกเนี่ยแปลว่า กำลังจะมีปัญหาภายในบ้าน ท่านมีความรู้สึก ลังเลสับสนในการกระทำของตัวเอง รู้สึกสับสน รู้สึกลังเล ขาดสมาธิ มีความรู้สึกวิตกกังวล กลัวเพศตรงข้าม นอกใจ ช่วงนี้ท่านมีความทุกข์ มีความวิตกกังวล รู้สึก สิ้นหวังสงสัย ในหลายๆอย่าง มีคน มีคนที่ จิตใจโหดร้าย อาจจะเสียใจจากการตายของบุคคลอันเป็นที่รัก หรือรู้สึกสิ้นหวัง ที่ถูกคนรักทรยศนอกใจ ถูกคนรักไม่ซื่อสัตย์ ฝันเห็นนางฟ้ามีปีก แปลว่าช่วงเนี้ย มีคนแต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสีคุณ มีคนโจมตีคุณด้วยวาจา ทำให้คุณเกิดความวิตกกังวล คิดมากนอนไม่หลับ อยากทำร้ายตัวเอง รู้สึกสิ้นหวังที่ถูกคนที่ตัวเองรักทรยศนอกใจ ทำให้เกิดความวิตกกังวลอย่างมาก แต่ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดานางฟ้า จะคอยช่วยเหลือให้ท่านผ่านพ้น เรื่องไม่ดี ธุรกิจการค้าการพาณิชย์ของคุณ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ ทางด้านธุรกิจ ทำให้แผนงาน สำเร็จลุล่วง งานอดิเรกกำลังจะกลายเป็นธุรกิจหลัก เช่น เมื่อก่อนทำงานบริษัทแล้วก็ขายผัก ขายเสื้อผ้า ท่านอาจจะลาออกจากงานบริษัท แล้วหันมาขาย เสื้อผ้าแบบเต็มเวลา คุณกำลังสับสนในเรื่องการทำมาหากิน อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการลาออกจากงานเก่า และเปลี่ยนมาทำงานใหม่ หรือการเปลี่ยนงานอดิเรกให้เป็นงานหลักแทน เมื่อก่อนอาจจะทำงานบริษัท แล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารด้วย แต่ท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยการออกจากงานเดิม แล้วก็หันมาบริหารจัดการร้านอาหารแบบเต็มเวลา ช่วงนี้คุณมีความคิดที่ไม่รอบคอบ มีการกระทำที่โง่เขลา ตัดสินใจ ผิดพลาด มีการตัดสินใจผิดพลาดเกิดขึ้น แต่ถึงยังไงท่านก็จะได้รับความ เมตตาได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงใจดี คนคนนี้อาจจะเป็นแม่ เป็นป้า เป็นภรรยา ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงผิวขาว ท่าทางใจดี ช่วงนี้ท่านต้องใช้ ใช้สามัญสำนึกในการแก้ปัญหา อาจจะต้องพึ่งสัญชาตญาณ ผู้หญิงที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ดี อาจจะเป็นแม่บุญธรรม เป็นภรรยาที่อ่อนโยน เป็นเพื่อนผู้หญิง เป็นคุณแม่ จะได้รับความช่วยเหลือ จากผู้หญิงใจดีคนหนึ่ง ทำให้ปัญหาต่างๆเบาลง ฝันเห็น นางฟ้าเนี่ยคือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากภรรยาที่ดี หรือแม่อันเป็นที่รัก หรือจากป้า จากคุณป้า จากแม่บุญธรรม เป็นคนที่มีจิตใจดีอ่อนโยน จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ เพื่อให้คุณสามารถ แก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ เลขนำโชค สามเก้า สามเก้า เก้าสาม สามเก้า เก้าสาม